กันนะไหนๆจะสับแล้วนะก็สับให้ละเอียดเลยนะ ฮะ นะครับเทคนิคดูคนสำเร็จนะครับทุกคนเดี๋ยวจะเขียนให้แล้วกันนะครับทุกคนจะเราจะได้ ง่ายขึ้นเนาะ นะครับ นะครับ ข้อที่หนึ่งนะ ให้ดูคนที่ชอบครับ และ ไม่ชอบครับ นะครับอย่าดูแต่คนที่ชอบครับดูคนที่ไม่ชอบด้วยเพราะถ้าเราดูคนที่เราชอบนะเราจะตาหวานเราจะปลื้มเราจะฟินเราจะเพลินครับเราจะมองแกะยากมากแต่ถ้าเราดูคนที่ไม่ชอบแต่เป็นคนดังครับเราจะแกะเขาได้หมดเลย เพราะเวลามันไม่ชอบอ่ะมันจะสังเกตถูกต้องไหมทุกคน แต่เวลาเราไปดูคนที่เราชอบเราไม่ค่อยสังเกตหรอก วิชอบดีเขาดีเขาโอเคหมดเลย character เขาดีทุกอย่างดีหมด แต่เราจะไม่ค่อยสังเกตเราสังเกตอะไรไม่ค่อยเห็นหรอกครับแต่ถ้าดูคนที่ไม่ชอบเราจะสังเกตได้เยอะกว่า นะครับอันที่สองครับ ข้อที่สองนะฮะ ดูรอบที่หนึ่งนะครับ ให้ดูเพื่อความเข้าใจ นะครับดูรอบที่สองนะครับให้แกะ นะครับตัวตนเขา นะครับ ดูรอบที่สามครับ ให้แกะเรื่องของการนำเสนอครับ ดูไปทีละอย่างนะฮะแกะไปทีละขั้นทีละตอน อันที่สามครับ นะครับให้ ปิดเสียงดู ให้ปิดเสียงดูครับ ถ้าเราเปิดคอนเทนต์เนาะเราปิดเสียงดูเราจะเห็นท่าทางเราจะเห็นบุคลิกภาพเราจะเห็นบุคลิกของเขาวิธียกมือยกไม้วิธีการขยับตัวของเขา นะครับอันที่สี่ครับ ให้ปิดภาพครับ ฟังแต่เสียง นะครับ อันนี้คือวิธีแกะเนาะวิธีดูนะฮะ
คอร์สคะคนที่เราไม่ชอบดูยังไงอะ
ก็ดูเหมือนคนที่เราชอบนั่นแหละ แต่เราจะมองสังเกตได้เยอะกว่าไงเพราะเราไม่ชอบ นึกออกไหม ทำไมเราถึงได้ต้องดูคนไม่ชอบเดี๋ยวถ่ายรูปอันนี้ก่อนนะเดี๋ยวจะได้ส่งให้นะครับทุกคน นะครับทำไมถึงต้องดูคนที่ไม่ชอบครับ สาเหตุที่เราดูคนที่ไม่ชอบเนี่ยเราจะมองเห็นในมุมมองที่แตกต่างกันออกไป นะครับทุกคน เวลาที่เราดูคนที่ไม่ชอบเนี่ยเราจะได้ อะไรอ่ะมา ไหนๆจะขยี้แล้วนะเราจะขยี้กันให้แบบละเอียดไปเลยแล้วกันนะครับทุกคน ลบตรงนี้ก่อน เวลาเราดูคนที่ชอบครับทุกคน เดี๋ยวผมจะแยกแยะให้นะครับ พอเวลาเราดูคนที่เพราะที่เราดูคนที่ชอบเนี่ยนะครับเราชอบเพราะว่า เรา พูดคล้ายเขา วิธีการพูดเราคล้ายกัน นะครับเราก็เลยชอบนะครับนะฮะ อันที่สองนะครับบุคลิก นะครับคล้ายกัน เราเลยดูครับ อันที่สามครับ นะครับ ความชอบเหมือนกัน นะครับ นะฮะ นะฮะ เวลาเราไปดูอย่างเงี้ยเราจะสังเกตอะไรไม่ได้เราจะไม่ได้อะไรเลยเพราะคำมันคล้ายกันบุคลิกมันก็คล้ายกันแต่ถ้าเราดูคนที่เราไม่ชอบครับ เราจะได้อะไรครับเราจะได้รูปแบบภาษาใหม่ๆ เราจะได้รูปแบบภาษาใหม่ๆนะครับเราจะได้อะไรอีก เราจะได้ บุคลิกใหม่ๆครับ นะครับเราจะได้ เทคนิคใหม่ๆครับ นะครับเดี๋ยวถ่ายรูปแล้วส่งให้นะครับทุกคน นะฮะ อันนี้เป็นเรื่องปกติของพฤติกรรมมนุษย์เลยนะครับทุกคนเวลาที่เรา คือเราชอบดูคนที่เราชอบเพราะว่าลีลาการพูดเนาะมันคล้ายๆกัน นะครับมันคล้ายๆกันนะครับความคิดก็คล้ายๆกัน นะครับอะไรต่างๆเราก็คล้ายๆกันเราถึงได้ชอบเขาเขาถึงได้บอกว่า คนมนุษย์มักจะดูในสิ่งที่เราชอบหรือคล้ายกับตัวเราเราจะรู้สึกสบายเราจะรู้สึกดีเพราะเราไปคล้ายเขาไปเหมือนเขาในบางสิ่งบางอย่าง แต่ถ้าเราดูคนที่ไม่ชอบครับเราจะได้คำแบบใหม่ๆรูปแบบใหม่ๆ ที่เราไม่เคยได้ยิน ใช่ไหมอ่ะเปรียบเทียบนักการเมืองก็ได้ ใช่ไหมคุณชวนหลีกภัยกับคุณสมัครสุนทรเวช นะเนี่ยผมเปรียบเทียบเอาไกลๆเลยนะเดี๋ยวเปรียบเทียบนักการเมืองปัจจุบันเดี๋ยวจะมานั่งงอนกัน <laughs> นะฮะเอาไกลๆเลยนะครับคุณสมัครเนี่ยเป็นคนพูดปากจัดเนาะพูดจาปากจัดพูดคล่องพูดไหลลื่น ลีลาการพูดเนี่ย นะฮะ สุดยอดเลยแต่คุณชวนนุ่มนวล มีคำที่คมถูกไหม นะฮะถ้าเราดูแต่คนสมัครเราก็จะได้แต่ความปากจัด ความคล่องแคล่วใช่ไหมแต่ถ้าเราหันไปดูคุณชวนไปจดจำคุณชวนเราจะได้การเปรียบเทียบเปรียบเปยได้คำคมได้ลักษณะของการพูดแบบใบมีดโกนอาบน้ำผึ้งติดมาด้วยถูกต้องไหมล่ะ เข้าใจยัง นะครับนะฮะ อ่ะตรงนี้มีใครสงสัยอะไรอีกไหมครับ เมื่อยปากแล้วทุกคน มีใครสงสัยไหม ถ้าไม่สงสัยจะขอเบรกสักแป๊บหนึ่ง5 นาที